ในขณะนี้กำลังหนึ่งหนึ่ง
กาย
เปิด
กันอยู่
ระวัง
ที่
ในขณะนี้คิว
ไอทิวมันตีลังกา
ใจ
วิ่งหนึ่งทีนะครับคิวตั้งไอวอลตกใจนะครับในขณะ
ไอ้เหี้ย
ของ
นี้พันยาไป
เรา
นั่น
ฟ้องฟ้องหัวแคนซีไอคิวยิงกูฟ้องหัวแคน
ทิวเกมเมอร์
หัว
ไปเลยโต้งไปเลย
เอา
กูไม่ไหวจริงๆแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้กูกระเด็นตกไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอโต้
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ครับยิงหัวชุบไม่ได้
ชุบกูหน่อยโต้
ไปอยากดูแลเธอ
เอา
จะปลอดภัยอยากให้รู้ว่าเธอน่ะนอกใจฉันเอาแต่ตาย
กาตา ไอไอเราโดนอัดตัวไอ
เอาแต่ตาย
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิไอสัตว์กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่
แล้วกูหัวร้อนแล้ว
เล่นวอลแล้วมันชู
ค่อยถนัด
ไอโต้
ไม่ได้เหรอ
กูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดิไอสัตว์เวลากู
มันก็ไม่ชุบเรามันบอกว่ายิงหัว
อ่าโอเคโอเค
แรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์
กูหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนนะ
มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล็งเข้า
เราพูดผิดเราพูดผิด
กูไม่ไหวแล้วนะเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
หัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นตะคริว
กูร้อนแล้วนะ
ขอโทษขอโทษ
ที่
ร้อนแล้วนะ
ร้อนเหรอ
กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิล
ไม่ทิวทิวกูกูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนรัก
โอ้ยกูตบปลาชมวิวตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีกเงินในกระเป๋ายังไม่มี
เออเออ
กูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับซิกทีนเย็ดแม่มึงเย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูแลบอยู่กับตา
ลานดีงาม
โอ้โอ
ลือกู้ซัดหน้ามึงจนตาปือโถยโคไอ้ควายไอ้กระบือแป๊บเดียวน้องส้นตีนเดี๋ยวกูก็ลืมกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ถ้า
ลานดีน้ำ ลานดีงามไอ้เหี้ย บอลยิงไม่ได้
ไอ้เย็นอย่าพึ่งเดี๋ยวให้ไปตรงกลางก่อน
มึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่
ไอ
ไม่
ขนาดกูยังไม่แรปก็ถ้ามึงงงดีกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์
ทิวทิวหรือใครก็ได้เปิดไมค์บอกกาต้าหน่อยว่าอย่าเล่นปืนลูด ไม่ เหี้ยเหี้ยทำแบบนี้แหละ
ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัด
มันก็โดดเข้าไปปั้งกระต้าแตกเลย
หัว
ชอบผมสายฟ้าไอ้กาต้าว่ะอย่างเท่เลย
ซ้ายกูไม่ค่อยถนัด กูมีแค่ปืนแก๊ปก็ถ้ามึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ถ้ามึงงงดีสัตว์เย็ดไหม
โอ้ ย
Yeah, sixteen.
That's not Pluto. That's not
แล้วมันจะโซแล้วตอนนี้มันจะลอยเพื่อนกูไม่ยอมจนตอนนี้มันจะลอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยเตางอย
อุ้ยกู
อะไร
เตา
ก็ต้องใช้พื้นที่
อ่ะไม่โตเลย
งอยกูว่าพวกมึงมันยังเด็กน้อยตั้งเขาบอกมึงมัน
ปั๊มยามึง
ไม่ไหวแล้ว
ก็ยังน้อยตั้งเขาบอกมึงมันก็ยังน้อย
หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
I got the more oh oh I got the show oh oh
เอาเล่น วอลทำเอา เล่นวอลชุบไม่ได้เหรอ
You got the more oh oh เดี๋ยวมึงไปรู้ oh oh.